กัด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  กัดเลย โอ้ สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ มาเย็นเลย พฤหัส มาลองตกหมึกดูก่อน เอาคันตกหมึกมา ตีไปแล้วสองไม้สามไม้ ไม่มีอะไม่มีหมึกอะ ติดไปงั้นอะ แต่มันมีลูกปลา ปลาไล่ลูกปลาอยู่ตรงหัวขวดอะ เดี๋ยวยังไม่เดินไปไง โอ้เรามีงานด้วยนะวันนี้ เผื่อฟุกได้ปลาหมึกไง ตัวแรกของปี64เฮ้ย67เฮ้ย มันจะได้นี่รอเลยนะจริง ตัวแรกเลยไง ไม่รู้จะมีเปล่านะ ไม่น่าได้อะมันยังไม่เข้าอ่ะ แต่เมื่อคืนผมมาตกแล้ว ที่ได้ปลาไปตัวนะ เขามาไดหมึกกันเราเห็นอยู่นะ ใกล้ๆฝั่งเลยน่ะ ถ้าเขามาไดมันต้องมีตัวเดไม่งั้นเขาจะมาไดทำไมใช่ไหม เฮ้ยบ่นคนเดียว เผื่อได้ โอ้แต่เคยตรงนี้เต็มเลยนะเนี่ยเคยเงี้ย เต็มเลย โอ้โห จะมาชิตะ เมื่อ3 ปีที่แล้ว <laughs> ขนาด 2.5 ไปยังไกลตอนนี้ เอ้ย ไหนของขอ กลับมาตกปลาก่อนนะเดี๋ยว ไอ้หมึกนี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปลาก่อนตอนนี้ เผื่อจะมีโอกาส แต่น้ำมันตายแล้วอะตอนนี้ มาเย็นเลยอ่ะ น้ำตายซะแล้ว ก็ไม่แน่นะของอะไร เรายังไม่ได้ลองเราจะเพิ่งไปตัดสินใจมัน เกี่ยวกุ้งเหมือนเดิม แต่กุ้งไม่เหมือนเดิมตอนนี้ กุ้งเก่าซะแล้ว ขาดความเฟี้ยวฟ้าวไปนิดนึง แต่ก็ไม่แน่นะ ของเก่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ ใครจะเป็นรู้ ใช่ไหม <laughs> บางทีคนไปซื้อของเก่า คิดว่าของเป็นของดีเสมอ จริงนะ ผมก็คนนึงละ โอ้ยหินก้อนนี้ก้อนใหญ่วะ เผื่อมีไซส์บึ้มๆ แอบอยู่ใต้หิน ลงไปอึบไปเลยเนี่ย สนุกเลยนะ แต่เคยเต็มเลยนะ เคยเต็มหาดเลยอะ รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้ จริงไหม รู้สึกตื่นเต้นอะ เฮ้ยกัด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  กัดเลย โอ้โห ไม่ทัน เอาไปกินก่อน โอ้โหสวนเลย คามือ ติดหินครับ ไม่ทัน ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องลด ตัวเบ็ดลง เพราะว่า ทำไมต้องลดตัวเบ็ดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลดตะกั่วด้วย นี่เลย เหลือตะกั่วเนี่ยครับเม็ดละ2 บาทอ่ะ เนี่ยตะกั่วเม็ด2 บาทลูกปัด3 ลูก เมื่อกี้ผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์16นะ ผมจะลดมาใช้15ละ เล็กลงมาหน่อย ต้องลดลงมา เพื่อให้มันกระชับขึ้นครับ เพราะว่าหินเนี่ยรูมันละเอียดนะ ถ้าเบ็ดตัวใหญ่อะมันพอวัดปุ๊บ โอกาสที่จะไปติดหินนะ นี่เบอร์15มาแล้ว อุ้ยเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง นะ เปลี่ยนละ ชุดสายเปลี่ยนเป็นเบอร์15ตะกั่วเล็กแล้วนะ นี่ เป็นตะกั่วแค่นี้นะ เน้นตัวเลยทีเนี้ย แต่รูเมื่อกี้มันคงไม่เอาแล้วล่ะมันคงเอารูอื่นแล้วล่ะ ต้องไปหาเอา โอ้ย ปลาฉวยตัวแรกก็พลาดซะแล้ว ข่าวดีเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ปลามีทุก เยอะแยะ หาใหม่หาใหม่หาใหม่ ตัวนี้ไม่ได้ก็ไปตัวอื่น แต่เสียดายอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหมูใหญ่มากตัวนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้ โห อุ้ย จะหลุดนะ โอ้ ใจจัดตัวนี้ โอ้ สะใจ โอ้ยมาตอนมืด ตุบเลยอ่ะ เดี๋ยวปลายังช็อกอยู่ คนก็ช็อกปลาก็ช็อก โอ้ ใหญ่ ตัวนี้ เป็นโลได้ตัวนี้ โลได้โลได้ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตจับหน่อยผ้า ดู พัดกุ้งเต็มปากเลย โอ้ ปึ๊กไปเลย โอ้อ้วนตุ๊บเลย ใจ โอ้เท่ากับตัววันนั้นเลยอ่ะใหญ่มาก โอ้โห โอ้โหสะใจ ครับหมาย นี่เลย ที่เขามีงานกันนี่แหละมาขุดดูได้ครับเราขุดแล้วเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ใหญ่ๆดูมันกินกุ้งเข้าไปครับเนี่ย เห็นไหม โอ้โหเกือบแล้ว มิดเลยอ่ะดูดิ ดู ขนาดกุ้งตัว ใหญ่นี่เข้ามาในปากมันเหลือนิดเดียว เอาครับเอาครับ กลับแล้วครับ ได้ตัวเดียว โอ้ตัวนี้น่าจะไม่มี โลหนึ่งโลสองแหละตัวเนี้ย นะครับ นี่เลย ตรงงานที่เขามีแสงสีเสียงนะครับ สุชาดามั้งเขาเรียกอะไรไม่รู้ ก็ใหญ่อยู่นะตัวนี้ โอ้โหเลือดแตกเลย เฮ้ยเขาห้ามพูดหรือเปล่า <laughs> นะครับตัวเดียวกลับแล้วเดี๋ยวไปหาตกหมึกต่อครับพอดีเหยื่อหมดแล้ว โอเคครับ <laughs>